เพียงแค่คุณจ่ายผม5 บาท คุณจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นหมุนวงล้อเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลุ้นว่าจะได้กินไอติมอะไรนี่ไงชื่อวงล้อ
โอ้โหชื่อยาวจริงนะพ่อ
ตัดได้ฟรี5แท่ง
ดวงดีมากเลยเนี่ยน้องคนเนี้ย เย้ โอ้ยได้ ห้าแท่งอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วว่านะเริ่มแปลกๆแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อุ้ยทำไมดีเนี่ยอุ้ยลูกค้าเดินเต็มหน้าร้านเลยเนี่ยว่าแต่เราเนี่ยยังไม่ได้เตรียมของเลยเนี่ยโอ้โหจะขายไอติมหลอดอุ้ยทำไมดีเนี่ยงั้นเราต้องเตรียมของก่อน เอ้าสวัสดีเพื่อนๆผมฟิล์มเองนะวันนี้นะมาขายไอติมหลอดนี่ดูสินี่แล้วก็มีน้ำแบบว่าหลายอย่างนะเนี่ยมีน้ำสีแดงน้ำสีส้มแล้วก็น้ำนี่น้ำแบบน้ำอัดลมนั่นแหละเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมยังไม่ได้เตรียมของเลยเนี่ยตายแล้วลูกค้าเดินเต็มหน้าร้านเลยไม่ได้แล้วงั้นเราต้องเตรียมของก่อนนะเพื่อนอย่างแรกเราต้องเปิดอันนี้ออกก่อนเปิดฝาก่อนเปิดฝาเติมนมเข้าไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาน้ำแข็งเติมลงไปในนี้ก่อน เอา ประมาณนี้ โอเคตอนนี้เราก็ใส่น้ำแข็งไปแล้วจากนั้นนี่เราต้องใส่เกลือแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำแข็งเลย นี่นะถ้าเกิดเราใส่เกลือกับน้ำแข็งเนี่ย เข้าเอาไว้ด้วยกันเนี่ย มันก็จะเย็นเพิ่มขึ้น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอเคตอนนี้ก็ใส่น้ำแข็งกับเกลือแล้วต่อไปอะไรนะอ๋อนี่ไงน้ำไงนี่เราก็ใส่ลงไปแล้วก็รอให้มันแข็งมันจะได้กลายเป็นไอติมหลอดยังไงเรานี่ใส่ไปอย่างนี้เลย จากนั้นเราก็ทำอย่างนี้นะกับทุกหลอดเลยเนี่ยใส่น้ำไปดิเนี่ยนี่ต่อไปน้ำเขียวละกัน เทไปเลยนี่ อย่านะอย่านะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ดีนะ นี่ทุกคนตอนนี้นะผมก็เอาน้ำอัดลมเนี่ยเทลงใส่ในหลอดเรียบร้อยนะทุกคนจากนั้นผมจะเขย่าให้น้ำแข็งเนี่ยมันแข็ง เนี่ยนะเดี๋ยวรอน้ำพวกนี้แข็งก่อนเฮ้ย นี่ ดูหลอดนี้ดิดูหลอดนี้ เห็นไหมเห็นไหม นี่เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วงั้นก็เอาไม้เอามาเสียบไว้ดีกว่าทุกคนเสียบเข้าไปก่อน เอามาเซ็ตตรงเซ็ตตัวนิดนึงนี่ใส่เข้าไปทุกอันเลย แล้วเราก็จะเขย่าเข้าไปเรื่อยเหมือนเดิม โอเคทุกคนตอนนี้นะผมก็เสียบไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ตอนนี้นะเหลือแค่เราเรียกลูกค้านะครับผมทุกคนครับเชิญมาเลยครับเชิญมาเลยครับไอติมของเราแท่งละ5 บาทครับทุกคนเชิญเลยครับเชิญเลยครับเล่นเข้ามาครับเล่นเข้ามาเล่นเข้ามาครับผมต่อมือลูกกว่าสองเท้าเดินเข้ามาครับผม
หุย
ว่าไงครับคุณลูกค้า
ร้านอะไรเนี่ย
นี่คือร้านไอติมโบราณแท่งละ5 บาทครับทุกคน
ไอติมหลอดเหรอคะ
ใช่ครับทุกคนไม่มีแค่คนเดียว
โอ้โหตามหามานานมากเลยค่ะ
โอ้อยากกินเหรอครับ
คือเจอสักทีแล้วว่าแต่แท่งละเท่าไหร่นะคะขออีกรอบนึงค่ะ
โอ้ยแท่งละ10ไป5 บาทครับผม
5 บาทเหรอคะโอ้ดูสิโอ้มีน้ำหลายรสเลยอะโอ้5
มัวแต่เล่นเมื่อกี้ฮะ
บาทใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ 5 บาทครับผม สนใจไหมครับอร่อยนะไอติมของเรานี่อร่อยทุกแท่งเลย
นี่
กินเข้าไปคุณต้องติดใจต้องสั่งอีกรอบนึง
อ๋อเหรอคะแต่ว่า
ให้น้อย
หนูมีเงินแค่10 บาทเองค่ะหนูอยากกินเยอะๆค่ะ10 บาทหนูก็ได้แค่2แท่งเองอะ
ก็10 บาทได้แค่2แท่งไงก็แท่งละ5 บาท
แต่หนูอยากได้เยอะกว่านี้แต่หนูมีตังค์แค่นี้มีวิธีไหนไหมคะที่จะทำให้หนูแบบกินเยอะๆอ่ะหนูอยากกินเยอะๆนะ
ทำไงดีอ่ะ อ๋อเองเนี่ยอยากกินแบบว่าไอติมของเราเยอะๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเรามีวิธีอยู่
วิธีเหรอคะไหนคะวิธีไหน
นี่
เฮ้ย ผิดด้าน
นี่
อะไรคะเนี่ย
วงล้อเสี่ยงดวงไอติมโบราณแท่งละ5 บาทหมุนแล้วลุ้นเอาว่าจะเป็นยังไง
โห อุ้ยสุดยอดไปเลยค่ะมีอะไรบ้างเนี่ยมีฟรีหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าหนูหมุนได้ฟรีหนึ่งคือหนูจะได้ฟรีหนึ่งแท่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีสามฟรีสี่ฟรีห้าแท่งเลยเหรอคะโอ้วันนี้ต้องมากับดวงแล้วแหละขอให้ฟรีห้าแท่งเลยเด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ใช่อยู่แล้ว โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ ก่อนที่เองอ่ะจะได้5แท่งนะเองอ่ะต้องจ่ายเงินให้ข้าก่อน5 บาท
5 บาทเหรอคะ
เพื่อรับสิทธิ์การหมุนวงล้อเสี่ยงดวงสุดมหาปลัยอลังการอลามกรเพื่อทำการสุ่มดวงว่าจะได้ไอติมหรือเปล่า
งั้นหนูเริ่มเลยแล้วกันนะโอเค
ชื่อมันไม่เหมือนเดิมเอาเลย
งั้น เริ่มเลยนะคะหนึ่ง
เอายังเอายัง
สองสาม ขอให้ได้เธอขอให้ได้เธอ เธอขอให้ได้เธอ เฮ้ยได้ฟรีห้าอัน
ฮะอะไรนะ ห้าไม้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยจริงปะเนี่ย
ดูสิคะ นี
โอ้ยฟ่รีห้า ไหนๆก็โชคดีดวงดีแล้วอะเอาไหนบ้างเอาไหนบ้าง
งั้นเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ
เอาสีอะไรก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่สุดหล่อคนนี้เลือกให้แล้วกัน
อ๋อได้ค่ะ
เอาสีส้มแล้วกัน
โอ
นี้่
ย
สีส้มแล้วก็สี อะไรลองทายดู
สีเขียว
สี แดงอ้าวมีน้ำแดงก็จะกินน้ำน่วมมีน้ำม่วงก็มีน้ำแมงอ่ะ สี
เขี
เขียวโอเคแล้วก็
ยว สองไม้สองไม้
สองไม้นี้แล้วกัน
อันนี้สีขาวใช่ไหมคะ
ถูกต้องโอ้
ใช่ โอ้
สีสุดท้าย นะ นี่ไงมี5รสชาติเอาไปเลย5สี 5 รสชาติ
ขอบคุณค่ะ โอ้โโหได้ไอติมมาแล้วอย่างนี้นะเราอะกินสะใจเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แค่นี้เราก็กินอิ่มแล้วเนี่ยกลับบ้านดีกว่า
อ้าวเฮ้ยไปนู่นแล้วสงสัยเขาจะกลับบ้านไปแล้วมั้ง หุยลูกค้าคนแรกเปิดมาได้ฟรี5 ไม้เลยเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดมีคนโชคดีติดต่อกันนี้บ่อยๆเราอาจจะเจ๊งเลยเนี่ยแต่ว่านะวันนี้ก็คงไม่มีใครโชคดีหรอกก็มีแค่คนเดียวแหละมั้งเฮ้ยงั้นเราขายต่อดีกว่าเชิญครับผมเชิญครับเร่งเข้ามาครับเร่งเข้ามาอู้เร่งเข้ามาครับผมไอติมโบราณแท่งละ5 บาท ไอติมไหมครับไอติมไหมครับ มาเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยไม่กัดไม่กัดเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย เอ๊ะทำไมลูกค้าทิ้งช่วงเนี่ยไม่มีใครมาเลยเนี่ยอุ้ยทำไงดีเนี่ย ขายดีไหมเนี่ยวันเนี้ย
นี่พวกพี่ทางนี้ทางนี้เนี่ยแหละร้านเนี่ยแหละที่
เอ้า
โอ้ร้านนี้ใช่ไหม
โฟกัสซื้อ ใช่
เอาน้องคนนั้นนี่เป็นไง
สวัสดีค่ะ
อร่อยไหมไอติม
อร่อยมากเลยค่ะนี่
เฮ้ย แล้วนี่พาใครมาเนี่ย
หาพี่ๆมาค่ะพี่ๆเขาอยากกิน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผมนี่นะเพียงแค่คุณจ่ายผม5 บาทคุณจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นหมุนวงล้อเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลุ้นว่าจะได้กินไอติมอะไรนี่ไงชื่อวงล้อ
โอ้โหชื่อยาวจริงนะพ่อค้า
โฟกัสได้ฟรี5แท่งอ่ะ
ดวงดีมากเลยเนี่ยน้องคนเนี้ยโอ้โห
มางั้นลองเลยแล้วกันนะลองเลยแล้วกันนะเอานี่ครับ 5 บาท5 บาทโอ้โห
เก่งมากเลย 5 บาทครับ ขอบคุณครับผม
เอาน้ำหมุนเลยนะ
ครับผม
เฮ้ย ได้ฟรีอีกแล้ว
5 ไม้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหดวงดีมากเลยครับเอาพี่เอาสีอะไรบ้างครับพี่เอาสีอะไรบ้าง
รวมๆมาเลยครับโอ้โหถ้าเยอะขนาดนี้นี่ไม่ต้องเลือกแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ดวงดีอ่ะโอ้
อะไรเนี่ย
ป่าดวงดีมากเลยอ่ะสีอะไร
ได้แล้ว พ่อขาหน้าเศร้าๆนะ
อ๋อไม่มีอะไรครับยินดีด้วยครับ
โอ้
นี่ครับพี
โห่5 แท่งเลยเดี๋ยวลองชิมลองชิมเลย
เสียแค่5 บาทได้
ชื่นใจจัง
ใช่ไป
เอาลองกันเลยลองกันเลยลองกันเลย
เร็ว
ลองเลยครับผม
โอเคได้
จ่าย
อ่ะจ่ายตังค์
ขอบคุณครับ
โอเคหมุนแล้วนะ
ได้เลยครับ
5 5 5 5
มา
เจ๊ โอ้ยห้าอีกแล้ว
ใช่ ห้าแทงอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วว่านะเริ่มแปลกๆแล้วห้าแทงนะครับผม
พ่อค้าล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ล็อกครับ
ห้าอีกแล้วพ่อค้า
ว้าว
นี่ครับพี่ไอติม5ไม
โอ้ยได้อีก้แล้ว
มาต่อไปตาพี่มิวบ้าง
อุ้ยจ้า
โอ้ย
5 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับโอ้ย
มีแต่ดวงดีหรือเปล่า
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ดวงดีเหมือนทุกคน
เอาแล้วนะ
ขอให้ได้ขอให้ได้เอาเลย
เอาเลย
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 น่ากลัว อีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยนี่ครับพี่
ยอดเลยอะ
ขอบคุณนะคะ เป็นไงวะพี่โฟกัสบอกแล้วว่าร้านเนี้ยโคตรคุ้มเลย
ยอดเลยอะ
5 บาทเองใช่
อร่อยด้วยอะ
โอ้ย
ไหม
ทำไงดีเนี่ยทำไมเขาหมุนกันได้แต่5ไม้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะขาดทุนแล้วเนี่ย ทำไงดีอะเราว่านะวันนี้เราปิดร้านดีกว่านะ ปิดร้านดีกว่าถ้าขายต่อไปนะขาดทุนแน่เลย
อ้าว
เก็บร้านก่อน
พ่อค้าไปไหนอ่ะ
เก็บร้านแล้วครับวันนี้เลิกเร็ว
อ้าว เราจะพรุ่งนี้จะมาขายอีกไหมพรุ่งนี้จะมาซื้ออีกอ่ะ
ไม่ขายแล้วเหรอครับ
เอาพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนครับผมเดี๋ยวพาลูกไปหาหมอ
อ๋อ
ครับ
มาขายอีกนะคะมาขายอีกนะคะ
เออน่าจะมาขายอีกนะ
ครับผมครับ
อร่อยนะคะเนี่ย
ครับ
โอเคโชคดีครับโชคดี
ไป กลับบ้านกันดีกว่า
โอ้ยเรื่องอะไรจะมาขายล่ะดูสิหมุนลงล็อกกันเนี่ยได้แต่5ไม้เนี่ยโอ้โห เราขายก็ขาดทุนพอดีเนี่ย5ไม้5 บาทโอ้ตาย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  โอ้ยเก็บของแล้ว เอ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ขอกำลังใจหน่อยนะรู้สึกว่าจะขาดทุนอีกแล้ว ไปแล้วเก็บร้านกัน ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน